นางแบบสาวอนาคตไกล ชื่อว่าฟองคำ ใบหน้าและรูปร่างของเธอ มีความงามที่ครองใจใครหลายคน ไม่ว่าจะเป็นดวงตาที่กลมโต ผิวขาวราวกับน้ำนม และรอยยิ้มที่สดใส ใครได้เห็นเธอก็ต้องหลงใหลชื่นชอบไปตามๆกัน ช่วงเย็นวันนี้ เป็นมีตติ้งที่ควรจะเป็นภาพจำอันมีความสุขของเธอและเหล่าแฟนคลับ ในระหว่างที่เธอกำลังแจกลายเซ็นอยู่นั่นเอง กลับมีชายคนหนึ่งวิ่งพุ่งเข้ามาและสาดน้ำกรดใส่เธอเข้าอย่างจัง ฟองคำกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและลงไปดิ้นกับพื้นด้วยความทุรนทุรายจนสลบไป แต่เมื่อเธอตื่นขึ้นมากลับต้องพบกับความจริงอันโหดร้ายที่พังทลายไปพร้อมกับภาพสะท้อนของเธอในกระจก ฟองคำกลายเป็นคนเก็บตัวไม่กล้าออกไปพบเจอใคร ชีวิตการงานของเธอได้สลายหายไปกับตา เธอที่โดนทำลายร่างกายและจิตใจ ในหัวตอนนี้รู้สึกมืดมนหมดหนทาง ความคิดของฟองคำทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้คือจากโลกนี้ไปตลอดกาล ฟองคำกินยานอนหลับหนึ่งกำมือและนอนหลับตาลง ความเศร้ากำลังพรั่งพรูออกมา น้ำตาเธอไหลไม่หยุดและรู้สึกดำดิ่งลงไปจนเหมือนทุกอย่างเบา ช้า และหยุดนิ่ง ฟองคำได้ยินเสียงใครสักคนเรียกชื่อเธอ ในโลกแห่งความมืดแห่งนี้ ฟองคำได้พบกับร่างสีดำสนิทปรากฏต่อหน้าเธอ
สวัสดีฟองคำ ฉันคือผีกะ ฉันสามารถทำให้หน้าตาอันสวยสดงดงามของเธอกลับคืนมาได้ แลกกับการแฝงตัวในจิตวิญญาณ เพื่อสูบพลัง และหาอาหารในยามที่เธอนั้นหลับไหล อีกอย่าง ถ้าเธออยากแก้แค้นชายคนที่ทำให้เธอต้องเสียโฉม ฉันก็สามารถช่วยให้เธอสมดังปรารถนานั้นได้
ผีกะนั้นโน้มน้าวใจที่บอบช้ำของฟองคำได้สำเร็จโดยใช้ความเจ็บปวดของเธอเป็นเครื่องมือ ฟองคำที่ต้องทนทุกข์กับชะตากรรม ในตอนนี้เธอไม่รู้สึกถึงความกลัวอีกต่อไปแล้ว เมื่อสิ้นสุดคำยินยอมตกลง ทุกๆวัน ผีกะจะใช้ลิ้นเลียตามร่องรอยบาดแผลของฟองคำ และช่วงตกดึก ผีกะจะได้แฝงร่างเพื่อเป็นการฟื้นฟูพลังนั้น วันแล้ววันเล่า ใบหน้าที่เสียโฉมของฟองคำเริ่มเปลี่ยนไป รอยแผลเป็นของเธอค่อยๆดีขึ้น ผิวของเธอฟื้นความเปล่งประกาย และความงามของเธอก็กลับมา ฟองคำได้วางแผนนัดชายคนนั้นออกมา เจอที่บ้านของเธอ โดยขอนัดพบและบอกจะให้อภัยเขาทุกอย่าง ฟองคำเปิดประตูเชื้อเชิญเขาเข้ามาด้านใน เขาแอบตกใจที่หน้าตาของเธอนั้นยังดูสวยดังเดิม ที่ฉันนัดคุณมาในวันนี้ก็เพื่อต้องการจะจบฝันร้ายต่างๆ เราจะได้ไม่มีอะไรค้างคากันอีก การให้อภัยคุณดูจะเป็นทางออกสำหรับฉันตอนนี้ค่ะ เมื่อเขาได้ยินฟองคำพูดเช่นนั้น ก็ทำท่าทีเสียใจ แต่แล้วก็กลับทำตัวลุ่มล่ามกับฟองคำ เพราะว่าเห็นว่าหน้าตาสวยดังเดิม แถมตอนนี้ยังอยู่บ้านตัวคนเดียว ยังไงก็สู้แรงผู้ชายไม่ได้ ฟองคำไม่รอช้า หยิบแจกันดอกไม้ทุ่มใส่หัวจนสลบไปทันที ชายคนนั้นตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องทึบๆ พบว่าตัวเองโดนจับมัดไว้อยู่ โดยมีฟองคำยืนยิ้มเยาะอยู่เบื้องหน้า ฟองคำนั้นได้พูดความในใจออกมาตรงๆ ตอนแรกฉันก็คิดว่าแกจะรู้สึกผิดจริงๆ ที่แกส่งข้อความมาขอโทษฉันทุกวัน แต่คนชั่วยังไงมันก็ชั่ว ฉันยังอุตส่าห์คิดว่าแกจะกลับใจได้ แต่ยังคิดเลวๆไม่หยุดจริงๆ อยู่ไปก็ลกโลก คนอย่างมึง สิ้นสุดคำพูด ฟองคำได้นำน้ำกรดมาค่อยๆหยดตามร่างกายของชายคนนั้นอย่างช้าๆ ให้รู้สึกทรมานที่สุดเหมือนอย่างที่เธอโดน ฟองคำจะแวะเวียนมาทรมานแบบนี้ทุกวัน หลายเดือนจนหลายปี ฟองคำรู้สึกเบื่อแล้วในวันหนึ่ง ก็จะมอบเนื้อสดๆร่างนี้ให้ผีกะเป็นอาหาร ในท้ายที่สุด ฟองคำไม่เพียงแต่ฟื้นคืนความงามของเธอ และแก้แค้นได้เท่านั้น แต่ยังพบจุดประสงค์ใหม่อีกด้วย ด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับความทุกข์ความทรมานจากโศกนาฏกรรมที่คล้ายกัน เธอจึงกลายเป็นผู้สนับสนุนและดูแลเหยื่อของการโดนโจมตีด้วยน้ำกรด มอบความหวังและอนาคตให้ผู้คนที่พบเจอเรื่องเลวร้ายแบบฟองคำต่อไป